มาติดตามบรรยากาศสดๆกันนะครับที่บราซิลนะครับนครริโอเดจาเนโรนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างจาก 2 ผู้สื่อข่าวกีฬาสำนักข่าวไทยของเรานะครับผ่านแอปพลิเคชัน Skype กันมาแล้วนะครับคุณรัชนิพงศ์รัศรินนะครับแล้วก็คุณอามนวิทย์เสมอวงศ์ครับสวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ตอนนี้ฟ้ามืดเลยนะฮะขอทราบเวลาก่อนนะฮะตอนนี้ที่ริโอเดจาเนโรนี่เวลาเท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มสี่สิบ นาทีแล้วฮะคุณ
โอ้
โอ้โ
จิรายุครับผม
มืด ของเราเช้า
ห ของเราเช้า
ครับเห็น
มืด
ห่าง
ใส่เสื้อยืดกันทั้งคู่เลยไม่หนาวเหรอครับเนี่ย
โอ้อากาศค่อนข้างจะหนาวพอสมควรครับพี่สุวิทย์นะ
ครับ ครับ
อ่า
ฮะ
ผมนี่ใส่เสื้อ3ชั้นเลยครับ ไม่ใช่หมูนะครับ เสื้อครับ3ชั้น
อ
โอื้
หนาวมากครับ
มค่ะ
ครับ
อากาศประมาณ 22 องศาครับที่นี่ตอนนี้
โอ้
อ่าฮะ
22 องศาก็กำลังดีนะพูดถึง
คือวันนี้กลางวันเนี่ยที่ผมไปทำข่าวข้างนอกเนี่ยบนภูเขาประมาณสัก22นะฮะแต่
ครับ
อืม
ครับ
ว่าในพื้นราบนะฮะในช่วงกลางวันตอนเที่ยงเนี่ยประมาณสัก20กว่าๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้กลางคืนเนี่ยคาดว่าอากาศเนี่ย
สบายสบาย
ก็เย็นขึ้น
จะลดลงไปอีกครับ
อ๋อ
อืม อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นอากาศที่กำลังสบายสำหรับหลายคนนะ
ครับ
อ่า ใช่ค่ะ
22 องศานะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศเป็นไงครับเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยก็คือพรุ่งนี้วันที่
ครับ
5 ก็จะเริ่มโอลิมปิกแล้วตอนนี้มากันคนคึกคักหรือยังฮะ
ก็ ถ้าสมมติว่าดูจากนักข่าว
ครับ
ครับ
นะฮะนักข่าวเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ MPC หรือว่า IPC
ครับ
นะฮะเต็มไปด้วยกองทัพนักข่าวช่วงเช้าเนี่ยออกจากหมู่บ้านโอ้โหรถเนี่ยต้องเข้าคิวกันนะฮะรถต้องเข้าคิวกันคนเนี่ยต่อขบวนยาวพอมาถึงที่ทำงานนะฮะในศูนย์
ครับ
press center นะฮะนักข่าวก็ทยอยกันเข้ามาเนี่ยยาวไปเป็นกิโลทีเดียว
ครับ
ครับขณะ
นะฮะ
อืม
ที่โอลิมปิกเกมครั้งนี้เนี่ยฝ่ายจัดแข่งขันเนี่ยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวครับ
ครับ
กว่า 500,000 คนนะครับจะเดินทางมาชมการแข่งขันและก็มาท่องเที่ยวในบราซิลนะครับ
ครับ
รวมถึงจะมีนักกีฬากว่า 1,500 คนที่จะมาแข่งขันครับก็แต่ละชาติเนี่ยก็ต่างทยอยกันมาแล้วของเรานี่ก็มากันเกือบครบแล้วครับขาดแค่นักกอล์ฟเท่านั้นที่ยังไม่เดินทางมา
ไม่ใช่ นักกอล์ฟแล้วก็เทควันโด
อ๋อ
เทควันโด
นะฮะเทควันโดนี่จะเดินทางจากประเทศอังกฤษตอนนี้เก็บตัวอยู่ที่อังกฤษนะฮะ
อื ม ครับ
ครับ
ส่วนทีมอื่นๆเนี่ยก็ตอนนี้ฝึกซ้อมกันแล้ว
ครับ
อ่า
นะครับได้ข่าวว่าทางสมาคมจักรยานนะครับนอกจากจะนำโค้ชตั้มนะครับแล้วก็พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมไปด้วยยังมีของดีติดไปด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับผมนะฮะพลเอกเดชาเหมกระศรีนะฮะวันนี้ฝากความคิดถึงมาถึงพี่แดงกับพี่ทุยด้วยนะครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ๋อครับ
ครับ
ค่ะ อืมค่ะ
รู้จักกันตั้งแต่พัน
นะฮะ แล้ว
ค่ะ
ตรี
วันนี้เนี่ยท่านบอกว่า น้องบีทจุฑาทิพย์นะฮะที่จะแข่งขันในวันที่7เนี่ย
ครับ ครับ
ฝึกมาอย่างหนักนะฮะแต่ว่าสิ่งอื่นนอกจากการฝึกแล้วเนี่ยยังมีกำลังใจจากการที่ท่านเนี่ยพกพระนะฮะห้อยคอมาเนี่ย3
ครับ พระนะ
พวงนะฮะมาโชว์นักข่าว3
โอ
พวง้ นะ พวงแรกที่โชว์มาเนี่ยมีหลวงปู่ทวด
อืม
มีสมเด็จโตวัดระฆังมีวัด
ครับ อ
อืม
พลับืนะฮะโอ้มีเยอะมากเลยนะฮะ
ม
อืมครับ
โชว์มาพวงหนึ่งแต่อีก2 พวงเนี่ยบอกว่าไม่กล้าโชว์มาเดี๋ยวโจรจะเห็นขึ้นมาเดี๋ยวจะขโมยไปแล้วจะ
โอ
อืม
เสียดายของครับ
้นี่แหละ
แหม
แต่ได้ข่าวคนที่นี่นับถือศาสนาคริสต์มากกว่านะครับ
อ๋อครับ
ครับผม
คงจะไม่นับถือพระเท่าไหร่
นี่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 
พระไม่เอา
อ๋อ
โชว์ซะเลย
ครับเอาทองที่ มาอยู่
อ๋อ
ครับ
กำลังใจสำคัญเลยเนาะ
หวังว่าจะไม่ห้อยคอน้องบีสขึ้นนะฮะเดี๋ยวไต่เขาไม่ไหวนะฮะเนี่ย
หนักหนัก
ครับ
โอ้น่ารักมากทีเดียวนะฮะก็เป็นความเชื่อนะฮะที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจนะครับ
ครับ
ขณะที่คำถามของคุณรัชนิพงศ์นะครับเห็นบอกว่ามี
ครับ
คุณวุฒิชัยมาสุขนะครับหรือว่าเจ้าเอ็มเนี่ยก็
หลวงปู่ทวด ครับ
มีการเรียกว่าเรียกกำลังใจจากครอบครัวด้วยใช่ไหมฮะคือติดต่อกับทางคุณพ่อคุณแม่
ครับก็เมื่อวันที่2 สิงหาคมเนี่ยเป็นวันเกิดของคุณพ่อวุฒิชัยมาสุข
อืม
ฮะ
ก็ทางวุฒิชัยเองเนี่ยก็วิดีโอคอลครับกลับไปที่บ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์
อืม ครับ
ก็ไปอวยพรวันเกิดให้กับคุณพ่ออุดรนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับคุณพ่อด้วยว่าอยากจะสัญญาและขอ
อืม ครับ
นำเหรียญทองครับจากโอลิมปิกเกมเนี่ยกลับไปเป็นของ
ครับ
อืม
ขวัญวันเกิดให้กับคุณพ่อนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วย
ครับ นะฮะ
ครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้
ครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่าวุฒิชัยเนี่ยเป็นตัวเต็งในรุ่น 64 กิโลกรัมซึ่งพรุ่งนี้วันที่
อืม
4 ของที่นี่นะฮะจะมีการจับสลากนะฮะว่าประกบคู่นะฮะรอบแรกรอบ2เนี่ยใครเจอใครนะฮะพรุ่งนี้นักมวยทั้งหมดทั้ง
ครับ ครับ
5 คนเนี่ยเราคงจะได้ทราบกันนะฮะว่าเจอใครกัน
ครับ
อ๋อ
บ้างหลังจากที่จับสลากออกมาแล้วรู้
อ๋อ
ครับ
ผลแล้วนะฮะก็คงจะประเมินได้นะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะไต่ตัวเองเข้าไปอยู่
อืม
ครับ
ครับ
อืม
ในตรงไหนนะฮะคนไหนที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงคนไหนที่จะคว้าเหรียญทองพรุ่งนี้นะฮะคงจะได้ทราบกัน
อ
ครับนะฮะ
ื มครับ
ถามเรื่องความพร้อมนักกีฬาไปแล้วมาที่ความพร้อมความเป็นอยู่ของผู้สื่อข่าวของเราบ้างนะฮะคุณรัชนิพงศ์ได้ข่าวว่ายังไม่ได้กระเป๋าใช่ไหมฮะ
ครับ
ได้หรือยังครับ
ทำไมอ่ะ
คือ ตอนวันที่เดินทางเนี่ยปรากฏว่าคนมาถึงครบครับแต่กระเป๋ามาไม่ครบ
ครับ
อ้าว
อุปกรณ์ทำงานก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อย
เออ
วันนี้ก็เพิ่งได้อุปกรณ์ทำงานครบแล้วก็สามารถสกายกับท่านผู้ชมคุยกับข่าวเช้าได้นะครับ
ครับ
อ่า
ก็กระเป๋าเนี่ยคือเหมือนกับไม่อยากรีบมาครับอยากนอนพักที่ดูไบก่อนเลยตามมาทีหลัง
อ่า
เราเนี่ยมาก่อนแล้ว
อ๋อ ครับ
อืม
เอ๊ะ
ครับผม
เออ
ครับเป็นยังไง
อืม
มา
ติดต่อครับ
พอกระเป๋ามาช้านะฮะสิ่งที่สำคัญก็คือเครื่องไม้เครื่องมือไม่มาอันดับที่
บราซิล
อ๋อ
2นะฮะที่ไม่มาก็คืออาหารครับที่พกกันมา
อืม อ่าโอ
อ้าว
้
โอ้โห
ใส่กระเป๋า
ใช่ใช่
ครับ
มาด้วยน้ำพริกน้ำปลาโอ
ใช่โหลดอาหารไท้ยไปเต็มเลย
ใช่
ทีม
เออนะสำคัญที่สุดเลย
สำนักข่าวไทยทั้งหมด
ครับ
เพราะที่นี่แพงนะฮะอาหารที่นี่แพงมาก
ครับ
อ๋
ครับ
อืมนะฮะ
อครับทีมงานไปทั้งหมดกี่ท่านแล้วครับสำนักข่าวไทยเรา
ห้าท่านนะฮะ5 ท่าน
ตอนนี้ ห้าคน
ห้า
มี
อืม
คน
ครับ
ครับ
คุณรัชนิพงศ์มีผมแล้วก็มีพี่ช่างภาพอีก3ท่านครับผม
ครับนะฮะ
อืม
ครับใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เลยที่ท่านผู้ชมได้ดูภาพข่าววันแต่เกิดขึ้นแต่ละวันนะครับ
ครับ
ครับผม
นะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับยังไง
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะรายงานสถานการณ์ต่อมาเรื่อยๆ
อ่า
ครับ
นะครับทุกช่วงข่าวกีฬา
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ผม
ครับ
นะคะ
โชคดี
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะ
นะครับสอง
คร
คะค่ะ
ท่านครับ
ับ